สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนแล้วก็ลูกๆทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับครูกุ้งอีกแล้วนะคะ ห้องเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้นะยังอยู่ในอักษรนำนะคะ เราได้เรียนรู้อักษรนำแล้วก็ฝึกอ่านฝึกเขียนกันไปแล้วตั้งสี่วันนะคะ วันนี้เราก็จะมีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆทำเพิ่มเติมนะคะ เพื่อเป็นการตรวจสอบหรือทดสอบว่าเรามีความรู้ในเรื่องอักษรนำมากน้อยเพียงไหนนะคะ วันนี้ไปเลยค่ะ ไปดูเนื้อหาของเราดีกว่า วันนี้นะคะครูกุ้งจะ เป็นใบงานนะคะ ใบงานชิ้นที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับคำที่มีอักษรนำ เขาจะเขียนคำอ่านมาให้นะคะ เด็กๆสังเกตว่าไอติมทั้ง สิบสอง แท่งนะคะ ใช่ไหม สิบสอง แท่งนะคะ เขาจะเขียนคำอ่านไว้ด้านบนนะคะ แล้วเรามีหน้าที่เขียนคำเขียนนะคะ ตรงนี้ นะคะ ให้ถูกต้อง อย่างเช่นคำแรกตัวอย่างจมูกเห็นไหมคะ อันนี้คือคำอ่านจออะจะหอมออุกอหมู เรามีหน้าที่เขียนตรงนี้นะ ในในกรอบตรงนี้นะคะ ให้ถูกต้องอ่ะเห็นเด็กสังเกตว่า คำว่าจมูกสระอะเราจะหายไปใช่ไหมคะ แล้วหอหีบเราก็จะหายไปใช่ไหมคะ เป็นคำว่าจมูกนะคะอันนี้อ่านว่าจมูก ต่อไปจรวด เขียนคำว่าจรวดนะคะ จวัก เขียนคำว่าจวัก ใบให้นิดนึงว่าเวลาเราเขียนเป็นคำเขียนนั้น สระอะจะหายไปแล้วก็หอหีบจะหายไปนะคะ ต่อไปค่ะคำนี้อ่านว่าตออะตะหอรออกกอลกตลกนะคะ ต่อไปค่ะตออะตะหอรออะบอหลับตลับนะคะ ตลับหมายถึงตลับ ตลับเก็บของตลับที่เป็นตลับเล็กๆตลับ อะไรนะ วิกเหรอลูกวิกวาปลับที่เขาเป็นตลับเล็กๆอ่ะหรือตลับยาหมองที่เป็นเล็กๆนะคะ ต่อไปค่ะคำนี้เด็กๆน่าจะเคยเห็นบ่อยๆเลยนะคะ ตลาดเวลาเราเขียนเป็นคำเขียนเราเขียนว่ายังไงนะคะ ตลาด ต่อไปค่ะตลิ่งตลิ่งตอนนี้เด็กๆเคยน่าจะเจอในใบโบกใบบัวนะคะคำว่าตลิ่ง อ่ะตลิ่งนะลูกตลิ่งก็คือเหมือนแบบริมน้ำนะคะ ต่อไปต่อไปค่ะตวาด ตวาดอันนี้คุณครูเคยพาเด็กๆฝึกอ่านแล้วฝึกเขียนแล้วนะตวาดตวาดคือแบบว่า ดุ เสียงดังๆนะคะ เราเรียกว่าตวาดอ่า ให้เด็กเขียนคำว่าตวาดลงในตรงนี้นะคะ ต่อไปค่ะปลอด อ่าเด็กๆลองดูนะ เด็กๆเคยเจอแล้วนะคะคำว่าปลอดเขียนยังไงนะคะ ต่อไปค่ะปลัดปลัดตรงนี้หมายถึงหน้าที่เอ่อคนที่เป็นเหมือนแบบ บริหารงานนะคะ เป็นแบบ ปลัดนายอำเภออย่างเงี้ยนะคะ เป็นบริหารงานราชการนะคะ ปลัดนะคะ ต่อไปองุ่น องุ่นเป็นผลไม้เนาะ ต่อไปค่ะคำสุดท้ายเด็กๆเจอบ่อยเลย อร่อย นะคะ ให้เด็กๆทำใบงานหน้านี้นะ ใครไม่มีเครื่องปริ้นเด็กๆสามารถเขียนเรียงมาเลยนะคะ เรียง เรียงแบบแบบนี้ได้เลยนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเด็กๆทำงานแบบไหน แล้วก็เรียบร้อย เอาแบบที่เด็กๆถนัด แล้วก็ชอบอยากเขียนแบบไหน แต่ว่าต้องทำงานให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องวาดรูปก็ได้ เขียนเรียงแบบนี้เลยก็ได้นะคะ หรือจะเขียนเรียงลงมาก็ได้นะคะ แล้วก็เขียน number หรือหมายเลขครูกุ้งด้วยนะ เวลาทำงานให้เรียบร้อยนะคะครูกุ้งถึงจะจะอยากตรวจ ใครทำงานไม่เรียบร้อยบางทีครูกุ้งก็ไม่อยากตรวจนะคะ อ่าทำงานให้สวยๆนะคะ อ่ะคราวนี้เด็กๆลองไปดูไปงานชิ้นที่สองนะคะ ให้เด็กๆเติมคำที่เป็นอักษรนำให้ตรงกับรูปภาพแล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ ใครที่มีเครื่องปริ้นนะคะเด็กๆสามารถปริ้นแล้วก็ระบายสีแล้วก็เขียนคำใต้ภาพได้เลยนะ อ่าเด็กๆลองไปดูรูปคำที่หนึ่งเด็กๆคิดว่าน่าจะเป็นคำว่าอะไรคะ คำที่มีอักษรนำนะ อ่าไม่ใช่ไอศกรีมนะลูก ไอศกรีมไม่มีคำที่เป็นอักษรนำนะคะ ถูกต้องแล้วค่ะคำนี้อ่านว่าขนม เขียนคำว่าขนมนะคะ ข้อสองอะไรลูก ขนุนใช่ไหมคะ เขียนคำว่าขนุน ข้อสามเป็นอะไรคะ ขยะนะคะ เขียนคำว่าขยะลงไปตรงในกรอบตรงนี้นะคะ ข้อสี่อะไรลูก ขยำนะคะ ขยำมันขยำกระดาษให้มันยับยับใช่ไหมคะ ข้อห้าถนนนะคะ ข้อหกถลายค่ะ เหมือนเวลาเราสไลเดอร์ลงมานะคะ สไลด์ลงมานะคะ เราจะถลายลงมาใช่ไหมคะ อ่า ถลายนะคะ มีคำมีตัวอะไรบ้างนะคะคำว่าถลาย ต่อไปค่ะ จรวด ข้อเจ็ดจรวด ข้อแปดฉลาม ข้อเก้านะคะ สุดท้ายองุ่นนะคะ อ่ะอีกรอบนะคะเผื่อใครไม่ทัน ข้อหนึ่งอะไรลูก ขนม ข้อสองขนุน ข้อสามขยะ เขียนคำว่าขยะนะคะ ข้อสี่ขยำ ข้อห้าถนน ข้อหกถลาย ข้อเจ็ดจรวด ข้อแปดฉลาม ข้อเก้าองุ่นนะคะ ให้เด็กๆทำงานให้เรียบร้อย ใครไม่มีเครื่องปริ้นเด็กๆก็เขียนวันที่ แล้วก็ลอกโจทย์ลงไปนะคะ แล้วก็เขียน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เขียนต่ออบตอบเลยนะลูกนะ ตอบเลยนะคะ ไม่ต้องวาดรูปนะ ส่วนใครมีเครื่องปริ้นเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆไม่ต้องยุ่งยาก เด็กๆก็ระบายสีแล้วก็เขียนใต้ภาพนะลูกนะ งานในวันนี้มีสองใบเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากที่เด็กๆตั้งใจเรียนนะ แล้วก็ทำงานส่งครูกุ้งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย